ในหลายสัปดาห์มานี้ผมได้ทำการตามหาบางสิ่งบางอย่างในเกมเกมนี้อยู่ ปริศนาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ณปัจจุบันนี้ ซึ่งอนาคตหรือไม่ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ลงมาแล้ว อาจจะมีอัปเดตอะไรจนแก้ไขไปได้แล้ว วันนี้เราจะมาแก้ปริศนาของ Buckshot Roulette กันนะครับผม ทุกอย่างมันเริ่มจากหน้าคอมตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเข้าไปสังเกตดีๆตรงนี้จะเห็นว่ามีอีเมลอยู่ ผมจะแปลทั้งหน้านี้ให้คุณฟังนะครับผม
Volta Electronic ID 4859013945 เพื่อที่จะ register คอมของ Volta Electronic ของคุณ ได้โปรดติดต่อไว้ที่ contact@voltastandardelectronic.com ตรวจสอบ partition matrix set kernel variable
ติดตั้ง Unit Loader Revision 547 ติดตั้ง Config Revision 901 จากตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีอีเมลของบริษัทที่สร้างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ขึ้นมา ชื่อว่า Walter Standard Electronic ซึ่งเราจะลองติดต่ออีเมลนี้ไปนะครับผม คุณก็จะได้อีเมลตามนี้มานะครับผม
สวัสดีและขอบคุณที่ติดต่อมาหาเรา Volta Standard Electronic ผู้บุกเบิกเทคโนโลยีตลอดกาลสายตรงของเรานั้นได้ถูกดีไซน์มาเพื่อช่วยตอบปัญหาที่คุณอาจจะมี เช่น นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าคุณจะต้องใช้ หากมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม Volta Standard Electronic จะติดต่อคุณโดยตรง
พอมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีข้อความที่ถูกเข้ารหัสอยู่ ซึ่งคุณก็ต้องหาวิธีการแก้รหัสนี้ให้ได้ และจะหาจากไหนล่ะ มี user คนหนึ่งได้สังเกตว่าหากคุณเอาอีเมลของ walterstandardelectronic.com นั้นมาตัดส่วนข้างหน้าให้เหลือแต่ส่วนของเว็บไซต์นั้น คุณจะสามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูเว็บไซต์นี้กันนะครับผม
ที่หนึ่ง ดาวตก
Volta Standard Electronic อำด้านหน้านวัตกรรม ทีละไบต์ในเวลาเดียวกันยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เว็บไซต์ของ Volta Standard Electronic สำรวจไปพร้อมกับความสำเร็จใหม่ และเทรนด์ที่กำลังเป็นตัวเป็นตน อนาคตของอุปกรณ์ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ส่วนตัวทรงพลังอเนกประสงค์ สู่โทรศัพท์ที่มากล้นหลามไปด้วยฟีเจอร์มากมาย คอยติดตามข่าวสารและรับแรงบันดาลใจ ในขณะที่เรากำลังจะเปิดเผยข้อมูล แห่งนวัตกรรมของคอมพิวเตอร์ส่วนตัวและโทรศัพท์มือถือนำมาซึ่งข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ และสินค้าของเราที่จะเป็นตัวแทนแห่งแนวหน้าเทคโนโลยี ทีวีวอลต้าขอให้ลูกค้าได้รู้จักกับโคนี่เอริกสันโทรศัพท์ที่ทำให้เสียงโทรของคุณนั้นใสกิ๊ก การส่งข้อความโดยที่ไม่ยากลำบาก และความสามารถที่เชื่อถือได้ ทุกอย่างนั้นแพ็คอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเล็กกระจิตเดียว และนี่แหละคืออุปกรณ์แห่งอนาคต จงโอบกอดเทคโนโลยีปัจจุบัน ที่รวมเข้าสู่สไตล์อันเป็นนิรันดร์ซื้อโคนี่เอริกสันวันนี้ และก้าวสู่โลกแห่งอนาคต โทรมาเลยที่เบอร์ +1 619 719 1612 ซึ่งถ้าหากคุณโทรเบอร์นี้จริงๆนะครับผม คุณจะได้ข้อความเสียงตามนี้นะฮะ
Thank you for calling Volta Standard Electronics General Helpline. All of our operators are currently occupied. Our hours of operation are Monday through Friday, and if you are trying to reach a specific party, please enter the extension followed by the pound key. If you are calling in regards to an order being impacted by the shutdown, please contact your corresponding regional Ministry of Public Safety and Informational Security. More information can be found at
The Shutdown นี่คือตัวเข้ารหัสที่เราตามหาอยู่ ซึ่งเราจะต้องไปใช้ตรงไหนล่ะ ลิต้าคนทำ ARG ตัวนี้ได้ทำการส่งเว็บนี้มาให้เราไปใช้แก้รหัส ซึ่งเราจะแก้ได้อย่างนี้ครับ
จะถามผมว่าทำไมเขาชื่อนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ให้คุณเอา query ที่ได้จากอีเมลใส่ไปข้างบนนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้คุณใส่ password ลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด decrypt ทีนี้มันจะได้ทำการแก้รหัสให้คุณ แล้วคุณจะได้ข้อความดังนี้นะฮะ อันตัวพวกเขาไม่สามารถที่จะให้อภัยข้าได้ และตัวข้าก็ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ อันตัวข้าขออธิษฐานจากดาวตก แต่มันไม่ได้ให้อะไรมาเลยนอกจากความทุกข์ยาก อันเครื่องจักรนั้นหิวโหย ถูกป้อนด้วยการลั่นไก และเลือดและโชคลาภมันถูกป้อนตลอดเวลา มันเคี้ยวทำจากเหล็กและชั่วร้าย ถึงกระนั้นมันดันให้ความสงบใจ มากกว่า การเต้นรำของนรกข้างล่าง
อันที่สอง ข้อมูลที่ผิดพลาดความงงงวยและปริศนา
ในบทกวีนั้นได้เขียนไว้ว่าตัวฉันได้อธิษฐานกับดาวตก ในหน้าเว็บไซต์ Volta Standard Electronic นั้นมันมีโลโก้รูปดาวอยู่ให้คุณลองคลิกเข้าไป มันจะเข้าไปสู่หน้าล็อกอินครับผม ถึงเวลา 6 เดือนผ่านไปก็ไม่สามารถแก้หน้าล็อกอินตรงนี้ได้ ไม่มีใครรู้ว่า password คืออะไร แล้วผมจะ info dump ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ password ตรงนี้นะครับผมอ้าว let's go เบาะแสชิ้นแรกก็คือการฉลองครบรอบ1ล้านก๊อปปี้ของ Buckshot Roulette นะในตอนวิที่ 8 ของวิดีโอตอนตัวละครเราจะยิงใส่ตัวเองนะฮะ จดจำวันที่ 5 สิงหาคม 1998 ตอนวินาทีที่ 11ถึง12 ของวิดีโอนะครับผม หลังคำว่า God มี question mark พูดขึ้นมานะฮะอันสุดท้ายจะอยู่ตอนจบของวิดีโอนะครับผม Cupio Dissolvi แปลว่าอันตัวข้านั้นอยากละลายหายไป ถึงตรงนี้ข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดบ้างบางส่วนบางประการเพราะผมไปหาข้อมูลออนไลน์มาเพิ่มเติมอีกทีนะครับผม เอาล่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลย อันตัวข้านั้นอยากละลายหายไปนั้นมันมาจากฟิลิปเปียนตอนที่ 1 บทที่ 23 24 ฟิลิปเปียนนี้เป็นจดหมายของพาวถึงกับชาวฟิลิปปินส์นะฮะ โดยคำพูดนี้เขาหมายถึงการอยากละลายหายไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ในโลกหลังความตายนั่นเองนะฮะ คลิปฉลองขาย2ล้านก๊อปปี้ของ Buckshot Roulette เหมือนจะไม่มีอะไรซ่อนอยู่ตัวคลิปนะครับผม แต่มันจะซ่อนอยู่ในตัว Community Update ใน Steam ของ Buckshot Roulette เองนะฮะ ตรงนี้จะมีข้อความที่บั๊กอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราแก้ให้มันเห็นชัดเจนขึ้นมันจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่คือ Caesar Cipher หรือ Lot Cipher Lot Cipher ก็คือการสลับตัวอักษรนะครับ เช่น A ไป B B ไป C D ไป E อะไรพวกนี้ ซึ่งก็คือเราจะบวกไป 2 ตัวอักษรจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ Asi Maledetto Lupo จริงๆ แล้วมันจะต้องมีตัว T อีกตัวหนึ่งเป็น Taci Maledetto Lupo ซึ่งตรงนี้ยังไม่มั่นใจว่ามีความสำคัญอะไรไหม และทำไมมันถึงหายไปนะฮะ Taci Maledetto Lupo แปลว่าหุบปากของเจ้าไปซะเจ้าหมาป่าต้องสาป มันเป็นคำพูดของเวอร์จิลในดันเต้อินเฟอร์โนในคันโตที่ 7 ตอนที่ดันเต้กับเวอร์จิลลงไปที่นรกขุมที่ 4 ครับ ขุมนี้เป็นขุมนรกที่ไว้สำหรับคนโลภมากนะครับผม โดยที่เวอร์จิลกับดันเต้ตอนลงมาได้เจอกับพลูโตส โดยมันจะเป็นการ interaction ประมาณนี้นะ
ซาตานอาเลเป โอมซาตานเปเป
หุบปากของเจ้าไปซะเจ้าหมาป่าต้องสาป ในวันที่ 2 พฤษภาคมของ Buckshot Roulette ได้ทำการอัปเดตเพิ่ม Trading Card เข้ามาใน Steam เป็นระบบสะสมการ์ดที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนการ์ดให้กลายมาเป็นคอลเลกชันแล้วก็ทำให้เป็นเหรียญสะสมได้ ทุกๆการ์ดนั้นคุณจะสามารถดู Full Artwork ได้โดยการคลิกเข้าไปดูนะครับผม แต่มันจะมีการ์ดอันหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดการ์ดโทรศัพท์นี้ ถ้าคุณดูตรงกลางคุณจะเห็นว่ามันมี binary code อยู่ คัดลอกลงมาจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม เมื่อแปลออกมาจะได้เป็น2 Chronicle บทที่ 26 ตอนที่ 15 กล่าวไว้ว่าในเยรูซาเล็มพระองค์ทรงกระทำเครื่องกลไก โดยช่างประดิษฐ์ทำขึ้นไว้เพื่อป้องกันป้อมและตามหัวมุม เพื่อยิงลูกธนูและเหวี่ยงก้อนหินก้อนใหญ่ๆ และนามของพระองค์ก็ทรงลือไปไกล และพระองค์ทรงรับความช่วยเหลืออย่างมหัศจรรย์จนพระองค์นั้นเข้มแข็ง ในบทนี้จะพูดถึงอุไซอาราชาองค์หนึ่งในยูดาห์ซึ่งเป็นผู้สร้างเครื่องจักรกลสองชนิดขึ้นมา นั่นคือบาลิสตาและคาตาโป ปัญหาก็คือสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอันไหนเป็นคำตอบที่ถูกเลย ไม่ว่าจะเป็นบาลิสตาอุไซอาหรือคาตาโปก็ตาม ไม่มีอันไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลย ฉะนั้นเราต้องไปต่อ แต่จะไปต่อตรงไหนล่ะ ทุกอย่างมันก็ตันไปหมดแล้ว แล้วเราจะเริ่มตรงไหนดี Uncharted Horror Game เกม Horror แบบไม่เรียง เป็นเกมที่ถูกสร้างจากผู้สร้างเดียวกันของ Buckshot Roulette และเป็นจักรวาลที่อยู่จักรวาลเดียวกันกับ Buckshot Roulette ซะด้วย บางทีมันอาจจะ
ขอความด่วนถึงพนักงาน Volta Standard Electronics ทุกคน ได้มีการเจาะข้อมูลในบริษัทของ Volta Standard Electronics ส่งผลทำให้มีข้อมูลหล่นไหลออกมา มีข้อมูลแล้วก็เอกสารที่เป็นความลับของทางบริษัทหลุดออกไป ตอนนี้คนภายนอกจะสามารถเอกสาร Level B และ C ได้ ขอให้พนักงานทุกคนที่มีการเข้าถึงเลเวลข้างต้น ได้ทำตามนี้ด้วย 1. ลบเมลทั้งหมดของทางบริษัท 2. ทำการออกจากอินทราเน็ตของทาง Volta Standard Electronics 3. ลบไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับงานทั้งหมดจากคอมของทางบริษัท 4. รีเซ็ตคอมพิวเตอร์ของทางบริษัทให้ไปอยู่setting จากโรงงาน 5. รอการมาถึงของทีม Security เพื่อจะนำคุณไปสู่การสอบปากคำ 6. หลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้ว จะมีคอมพิวเตอร์จากทางบริษัทมาให้คุณใหม่ แต่หากการลบข้อมูลนั้นมีผลกับงานของคุณ ได้โปรดดาวน์โหลด backup มาจาก archive ของเรา คำสั่งนี้มีผลณบัดเดี๋ยวนี้เลย การปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่ง จะส่งผลทำให้คุณถูกลงโทษทางด้านวินัย รวมถึงการยุติการทำงานกับเรา โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไว้ก่อน ข้อความนี้ส่งมาจากระบบการตักเตือนแบบอัตโนมัติของ Volta Standard Electronics
นี่เป็นข้อความที่คุณจะได้หากคุณส่งข้อความไปหา Contact Volta Standard Electronics ที่ผมกล่าวไว้เมื่อตอนแรก ข้อความที่ส่งมาหาคุณมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้เป้าหมายที่เราต้องหาก็คือ Archive แล้วมันก็หาไม่ยากซะด้วย Section ต่อไปนี้จะเป็นการอ่าน document ทั้งหมดของเว็บไซต์ที่สามารถอ่านได้นะครับ ตอนนี้ผมจะแบ่งเป็นหลาย ๆ เวอร์ชันซะก่อน dump version ณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอ่านอยู่อยู่ที่ 6%แล้วมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ถ้าหากไม่เพิ่มขึ้นก็เดี๋ยวอัปเดตในคลิปนี้ทีหลัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลย ตัวเรานั้นจะค่อยๆไปดูทีละไฟล์นะครับที่สามารถเข้าถึงได้ เราจะไปเริ่มกันที่ไฟล์ของ Finance ก่อน ไฟล์แรกนั้นมีชื่อว่า Quarter ที่ 3 1998 Finance Report Volta Standard Electronics หรือที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ Report ด้านการเงินของ Volta Standard Electronics ครับผม วันที่ 28 สิงหาคม 1998 เวลาเวลการเข้าถึง B Volta Standard Electronics หัวหน้าด้านอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ ได้ปิด quarter ที่ 3 1998 ด้วยการโตที่น่าติดตาม และการปรับเปลี่ยนที่ไปสู่ทางด้านสิ่งที่จำเป็นมากกว่าเดิม ด้วยแผนการตลาดใหม่ที่ได้เป็น partnership กับ หรือที่จะเรียกกันต่อไปว่า และการจัดหาชิ้นส่วนได้เปิดเส้นทางใหม่ให้กับโวลต้าสินทรัพย์ทางชีววิทยาทำให้ผู้เชี่ยวชาญของเราสามารถผ่านการซื้อตามตลาดสิ่งที่จำเป็นได้ เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินงาน ผลลัพธ์จากการเงินรายได้รวมทั้งหมดพันล้าน เพิ่มจาก quarter ที่ 2 ไปกว่า 372.1%โดยเป็นรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นพันล้าน หรือเป็นรายได้สุทธิเป็นล้าน ด้วยความต้องการการซื้อของวัตถุดิบจาก partner ของเราจึงเป็นที่มาของการเติบโตครั้งนี้ แม้ในวิธีของเราในการหาวัตถุดิบนี้จะได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมามาก ในขณะที่เราได้ลงทุนกับนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อให้มั่นใจว่าความสามารถในด้านการประมวลผลจะออกมาดี แล้วก็ความสามารถในด้านการขนส่ง Volta Standard Electronics ก็ขอนำเสนอโมเดลใหม่ของโทรศัพท์ที่มีการคาดหวังมากโคนี่อีริกสันสู่โลกใบนี้ ซึ่งได้เสียงตอบรับมาดีอย่างมาก แต่มันกลับทำได้ต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในด้านแผนของเราไฮไลท์ 1. การเป็น partnership กับ 2. ผู้สมัครใจในการบริจาคของ Volta Standard Electronics ทำให้มีการเติบโตมากใน quarter ที่ 3 รวมถึงโปรเจกต์กับให้ผลดีเยี่ยม ในด้านการที่จะได้supply อย่างมั่นคงของวัตถุดิบทำให้เราสามารถทำยอดได้ตามต้องการของจาก partner ที่ 3. การค้นคว้าและการพัฒนา แผนกการค้นคว้าและการพัฒนาของเราได้ทำการสร้างความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ในด้านการกลั่น ขั้นสูง นี่รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ในด้านการแช่แข็งของวัตถุดิบสำคัญ รวมถึงระบบประสาทที่เป็นกุญแจหลักสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าทรัพย์สินที่ต้องรีบใช้เวลาสามารถอยู่ได้นานขึ้น 5. การเพิ่มต้นทุนเรื่องแบบต้นทุนอะไรเลยสักเพิ่มต้นทุนในด้านการพัฒนาด้านเทคโนโลยี Volta Standard Electronic ก็ยังจะเป็นหัวหน้าในด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี และการเปิดใหม่ของ Sony Ericsson โทรศัพท์มือถือโมเดล 21 สู่ตลาด ซึ่งเป็นตัวชูโรงในด้าน quarter ที่ 2 ถึงแม้จะถูกกิจการของ Volta อย่างอื่นบังก็ตาม ด้านการจัดการความเสี่ยง Volta Standard Electronic ยังคงให้ความสำคัญกับการดำเนินงานในตลาดที่เปลี่ยนตลอดเวลา ทีมกฎหมายของเรานั้นทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ เพื่อให้มั่นใจว่าการได้ของวัตถุดิบ จะยังคงอยู่ในกฎระเบียบของพื้นที่ท้องถิ่น โดยที่มีทุนในการแก้ปัญหาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ จากการที่ Volta Standard Electronic นั้นอาจจะมีผลที่เกิดขึ้นจากการที่ปล่อยตัวสู่ การพยากรณ์ของ quarter ที่ 4 ในปี 1998 Volta Standard Electronic ตอนนี้อยู่ในจุดที่ดีที่จะเติบโตต่อไป ในขณะที่มีความต้องการของเทคโนโลยีก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย รวมทั้งความต้องการวัตถุดิบคุณภาพสูง โดยเฉพาะที่มาจากการโฟกัสของหน่วยศึกษาและค้นคว้าทำให้สามารถขยายช่องทางการเก็บวัตถุดิบจากทั้งสองฝั่งได้ รวมถึงโปรเจกต์และการมุ่งมั่นในดุลพินิจของเรา บริษัทของเราจึงเล็งเห็นว่าจะสามารถที่จะได้รายได้เกินพันล้านใน quarter ที่ 4 นี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น ผมว่าเขากำลังเก็บวัตถุดิบเป็นชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ โดยรายได้หลักนั้นเป็นการเก็บชิ้นส่วนมนุษย์ไปขายให้กับบริษัทหนึ่ง ซึ่งยังไม่มั่นใจว่าเป็นบริษัทอะไรนะฮะ เอกสารรายงานการบัญชีประจำเดือนปี 1998 เดือนสิงหาคม วันที่ 29 สิงหาคม ปี 1998 การเข้าถึงระดับ B ตรวจสอบโดยหัวหน้าการบัญชี บทสรุปของเอกสารนั้นรวบรวมเรียบร้อยแล้ว และถูกอนุมัติเรียบร้อย ฉันใช้เวลาทั้งคืนในการเช็คตัวเลขนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันดูเหนือความเป็นจริงไปหน่อย 1 ใน 3 ของเซลล์ของเราไปสู่ที่วอลต้าหมดเลย ฉันไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่เลขมันรวมกันได้อย่างนั้น ฉะนั้นแล้วมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลย แต่ยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้ว่าทำไม จะบอกว่าพนักงานทุกคนของที่นั่นทำงานไม่มีวันหยุดไม่วันสิ้นเลยอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ตามแต่ต้องส่งอีเมลนี้ไปต่อให้ฝั่ง Marketing บางทีพวกเขาจะมี Special Deal กันก็ได้ เพราะฝั่งนั้นซื้อจากฝั่งเราไปเยอะมากเลย ต่อไปจะเป็นเอกสารของฝั่ง HR นะครับผม เคสการตรวจสอบพนักงาน I81 วันที่ 3 สิงหาคมปี 1998 เวลา 4 โมงเย็น 45 นาที ชื่อว่า อายุ 33 ปี ทำหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานฝ่ายกฎหมายของ Volta Standard Electronic อีเมล limited access 3 @volta standard electronic ฝึกงานทั้งหมด 3 เดือน รับจ้างตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม ปี 1998 หน้าที่ของรับผิดชอบตั้งแต่ยอมรับใบสัญญา ข้อมูลเอกสารภายใน การ draft งาน การแก้ไขงานที่ถูกต้อง และการดูแล flow ในเอกสารภายใน โน้ต ไม่เคยมีความขัดแย้งกับพนักงานอื่น ไม่เคยมีประวัติการถูก complain ค่าเฉลี่ยหลังจากการประเมินจิตอยู่ที่ 4.8 เหตุผลที่ถูกรีวิว เนื่องจากมีการ complain จากพนักงาน A22 ได้โปรดดูไฟล์ Partnership Agreement Review .txt ด้วย รีวิวโดยพนักงาน H9 บทสรุป ไม่มีการถูกทำโทษทางด้านวินัย โน้ตจาก HR
มึงอย่าให้กูมาเสียเวลากับเด็กฝึกงานที่มึงแค่โมโหได้ไหม ตัวมึงเองเป็นคนให้งานเด็กให้เขียนใบ partnership ทั้งใบ มึงว่าเด็กฝึกงานที่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มันจะทำได้งั้นเหรอ งั้นมึงก็โง่แล้วล่ะ ไม่ใช่ไอเด็กเวรนั่น แต่แล้วมึงก็มากราบขอกูให้กูหาคนใหม่ให้มึง มึงจะบ้าเหรอ ใครมันจะมาทำงานในบริษัทเวรตะไลนี่ในค่าจ้างขั้นต่ำวะ กูไม่ไล่มันออกหรอกไอสัตว์แม่งทำงานดีชิบหายในเลเวลของแม่ง ซึ่งนั่นก็คือไม่ใช่ใบข้อตกลงทั้งอันโว้ย
เอกสาร CNVR 4325416 ประเภทเป็นเมลสนทนากัน หัวข้อ Complaint จากภารโรงอีกแล้ว อีเมล fergusghr@voltastandardelectronic
เฮ้ย มี complain จากภารโรงอีกแล้วว่ะ ก็แค่ส่งให้นายแค่นั้นแหละ
Forward เมลไปให้ Matthew LC @voltastandardelectronic
พวกคุณไม่สามารถหวังให้เราจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรอกนะ พวกเราต้องการอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ ไม่ฉะนั้นแล้วเราจะไม่สามารถและเราก็จะไม่ทำด้วยทำอะไรสักอย่างเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพื้นที่นี้มันยังยืนอยู่ได้ยังไงเนี่ย เอาจริงๆนะทุกอย่างแม่งเต็มไปด้วยทั้งสนิมคราบ
ตูด
ทุกวี่ทุกวัน ถ้าหากคุณอยากให้พื้นที่มันสะอาดทุกวันแล้วก็นะ พวกเราจะต้องมีสารเคมีที่เหมาะกับงานนี้ แท้งทั้งแท้งที่มีน้ำยาล้างพื้นหรืออะไรประมาณนั้นเลยอย่างน้อย แบบมึงบ้ามากอะเนี่ย กูต้องซื้ออย่างด้วยตังค์ของกูเองอะกูต้องมีชีวิตนะเว้ย
Brian KHR @voltastandardelectronic ตอบว่า
กูโคตรเหนื่อยกับเรื่องแบบนี้เลยว่ะ หลังจากนี้ไปแค่บอกไปว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา พวกเราไม่ได้มีหน้าที่จัดการอุปกรณ์การทำงาน บอกมันให้ไปรบกวนหัวหน้าแม่งนู่น แล้วก็ได้โปรดบอกด้วยการใช้คำศัพท์แบบประเภทนี้ จะทำให้ถูกลงโทษทางด้านวินัยได้นะ แล้วก็สำหรับคนในระดับแม่งเนี่ย พูดมากชิบหายเลย
เอกสาร LTR _4777477 วันที่ 1 สิงหาคม ปี 1998 เวลา 11:11 น.สวัสดีคุณ ตอนนี้คุณกำลังอ่านจดหมายอัตโนมัติอยู่ ซึ่งจะถูกส่งหลังจากระบบของเรานั้นได้ตรวจจับการแหกกฎโปรโตคอล 385C จดหมายฉบับนี้จะทำการ Copy และส่งให้ HR ทันที เราได้พบเห็นว่าคุณได้ใช้ส่วนตัวของคุณในการโทรหาที่ประกอบการหลักของเรา ยิ่งไปกว่านั้นสัญญาณนั้นที่ถูกส่งไปถึงข้างนอกเขตแดนประเทศ มันเป็นการผิดกฎหมาย Section 7 ใน NDA ของเราใน Safety Protocol F และ G แล้วก็ระบบของเราเลยคำนวณออกมาและเห็นถึงการที่จะต้องทำการจัดการทันที ขนาดนี้เลยทำให้ ID ของคุณจะถูกส่งไปให้ ซึ่งจะทำงานของคุณต่อแทน ขอบคุณสำหรับความระมัดระวังและความเข้าใจ เซ็นโดย ต่อไปจะเป็นไฟล์ของส่วนข้างในนะครับ อันนี้จะเข้าได้ทั้งหมดแค่ 4 ไฟล์จาก 5 ไฟล์ที่มี อีกไฟล์นึงจะต้องใส่ password ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ เอกสาร LTR 78982322 CEO ของ Volta Standard Electronics ถึง CMO ของ Volta Standard Electronics วันที่เดือนสิงหาคม ปี 1998 เวลา 22 นาที หัวข้อ
พวกมึงคิดว่าพวกมึงกำลังทำเหี้ยอะไรกันอยู่ ไอฉลาดตัวไหนในฝั่ง marketing มันคิดแผน genius ในการเอาลูกซองมาใช้เป็น Russian roulette วะฮะ ไม่ต้องมาบอกเลยว่ามันจะมีความสนุกกว่า อะไรอย่างนั้นไอ้บ้าไงต่อฮะ RPG มันใช้ไหมปั๊บแน่นอนสิ คนดูจะต้องชอบมากๆเลยแหละไอ้บ้าเอ้ย ถ้าไม่ติดที่ทุกอย่างมันทำอยู่ใน Drive Club แล้วก็นะฮะ สาบานต่อ ถ้าใครมาเริ่มสวนถึงเรื่องการที่เรานั้นพัวพันไปกับตัวกูเองนี่แหละจะส่งมึงไปที่ด้วยลูกซองกับกระสุนสักกำมือ แล้วเราก็มาลองดูซิว่ามันจะช่วยกันไหม เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่นะ อย่าทำพังล่ะ
CEO ของ Volta Standard Electronics LTR 27981301 จากจอห์นอีเมลครูจอห์น @volta Standard Electronics ถึงทุกคนที่นี่ วันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1998 เวลา 12:59 น.หัวข้อ
โย โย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 เพื่อนๆดูนี่สิดูฉันเจอสิ เจ๋งใช่ไหมล่ะน่ารักใช่ไหมล่ะ จอน
ไอ้บักฮาวนี่ อีเมล cnvr4325416 ประเภท จดหมายภายใน หัวข้อ
อยากจะฟังโจ๊กไหม
dwm@voltastandardelectronic
เฮ้ย อยากฟังโจ๊กเปล่า
James mcs@voltastandardelectronic.com
ว่ามา
Dave
อะไรแย่ไปกว่าการกัดแอปเปิลและเจอหนอนอยู่ข้างใน
เจม
อะไรวะ
เดฟ
ตายไง
เจม
กูว่ากูรู้แล้วว่าทำไมเธอเลิกกับมึงอะ
เอกสารอีเมล cnvr5643213 ประเภทล็อกจดหมายภายใน หัวข้อ เฮ้ยลิสครูจอห์น @voltastandardelectronic.com
เฮ้ยอลิส เธอเคยอยากจะเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างไหม
lizb@voltastandardelectronic.com
เสี่ยงทุกอย่าง อย่างอะไรล่ะ
ตอน
ฉันหมายถึงออกจากงาน ขายของของเธอ ย้ายไปอีกซีกโลกซีกโลกหนึ่ง อะไรประมาณนั้นน่ะ
ลิส
ฟังดูเหมือนกับ วิกฤตวัยกลางคนมากกว่าจะเป็นแผนนะ
จอห์น
มันจะเป็นวิกฤตมากกว่าถ้าเกิดเธอไม่ทำอ่ะ
ลิส
ฉันค่อนข้างมั่นใจเลยนะ ว่ามันก็พูดอย่างนั้นเหมือนทุกคนก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพังหมดอะ
ลิส
อย่าบอกนะว่าเธอจะไปคาสิโนอีกแล้วอะ
จอห์น
ไม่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 ใช่ที่นั่นแน่นอน
ก็ถึงอัปเดตล่าสุดของ ARG ตัวนี้แล้วนะครับผม ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเอามาจากเว็บไซต์ argwiki.com ถ้าหากสนใจผมแนะนำให้ลองไปเช็คเว็บไซต์นี้ได้นะครับ แล้วก็หากมีอัปเดตอะไรของ ARG ตัวนี้ผมจะปรับคลิปนี้เป็นส่วนตัว และจะอัปโหลดคลิปใหม่นะครับ ที่มีการอัปเดตแล้ว มันจะได้ไม่รกช่องเนาะ แล้วก็มันจะมีอัปเดตของ Multiplayer มาเร็วๆนี้ อาจจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเร็วๆนี้แหละครับผม เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้ถ้าหากเจอข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ เพราะตอนนี้มันยังเป็น beta test อยู่ยังไม่ได้ปล่อยมาจริงๆ ครับผม ก็ขอบคุณที่คนรับชมมากนะครับ รักน้องแชททุกคนนะครับ หากมีใครอยากคุยด้วยมี Discord อยู่ใต้ description นะครับผม หากมีเกมแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ